ครับสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับ FC ที่อยู่ ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ136นะครับประเทศทั่วโลกนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดูสัญลักษณ์นะครับที่เขาเรียกว่า เส้นอาทิตย์นะครับทำไมถึงเรียกเส้นอาทิตย์ เส้นที่ตั้งขึ้นตรงนี้นะครับเกิดขึ้นที่เนินอาทิตย์นะครับ อยู่ใต้นิ้วนางนะครับเขาก็เลยเรียกว่าเส้น อาทิตย์นะครับเพราะว่าเกิดขึ้นที่เนินอาทิตย์นะครับทีนี้ลักษณะ เส้นนี้นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย เกี่ยวข้องอะไรกันบ้างนะครับ หลักๆนะครับเขาบอกว่าเป็นเส้นเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงและความสำเร็จ นะครับเดี๋ยวเขียนก่อนนะครับ ชื่อเสียงนะครับ จะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะครับ และความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จในชีวิตเกิดขึ้นนะครับ เส้นนี้นะครับ ลองเช็คดูว่ามือท่านมีหรือเปล่านะครับความสำเร็จ น้อยคนนะครับที่จะมี เพราะว่าลักษณะลายมือลายเส้นของคน นะครับคนเราจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับลักษณะนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของชื่อเสียงและความสำเร็จนะครับ ทีนี้นะครับ ตามหลักในส่วนของการพยากรณ์สัญลักษณ์ที่ลายมือนะครับ ก็จะให้ดูทั้ง3เส้นหลักนะครับประกอบกันนะครับ ถ้าเส้น3เส้นหลักเนี่ย ดีนะครับก็จะส่งเสริมให้ลักษณะเส้นอาทิตย์นี่ดีไปด้วยนะครับ ลักษณะเส้นแรกนะครับก็จะ เขาเรียกว่าเส้นนะครับชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะนี้นะครับ เส้นชีวิตที่ดีนะครับจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ ชีวิตก็จะราบรื่นนะครับถ้าชีวิตนะครับเส้นชีวิตในลงลึกก็แสดงว่าชีวิตจะมีความสำเร็จ ไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับทีนี้เส้นที่2นะครับเส้นนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับที่เขาเรียกว่า เส้นสมองนะครับเส้นสมองนะครับเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เป็นบุคคลนะครับที่นะครับ มีสติปัญญาหรือมันสมองดีเนี่ยนะครับเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น สมองนะครับ เส้นที่3นะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยนี่แหละเขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ตามตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับลักษณะเส้นนี้นะครับหากวิ่งเข้าหาในส่วนของใต้นิ้วชี้นะครับหรือเนินพฤหัสเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีนะครับใครมีลักษณะเส้นนี้นะครับที่ยาว นะครับหรืออีกนัยยะหนึ่งเขาเรียกว่าเนินแห่งคุณธรรมนะครับก็จะเป็นคนนะครับที่ นะครับมีคุณธรรมประจำใจนะครับ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าลักษณะเส้นวันนี้นะครับที่เราจะมาพยากรณ์ก็คือเส้นอาทิตย์ทำไมถึงเรียกว่าเส้นอาทิตย์ก็คือเส้นตรงที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่เนินอาทิตย์นะครับหรือใต้นิ้วนางเนี่ยเขาก็เลยเรียกว่าเส้นอาทิตย์นะครับ ทีนี้เส้นนี้เกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับ ก็จะเกี่ยวกับชื่อเสียงนะครับ เกี่ยวกับความสำเร็จเนี่ยแหละนะครับ ทีนี้ถ้าไล่เป็นข้อๆนะครับเขาบอกว่าข้อที่1นะครับ จะเป็นคนที่มีความรู้นะครับ รอบตัวนะครับ ความรู้ความสามารถรอบตัวนะครับ2นะครับ เป็นบุคคลที่มีสติปัญญาดีนะครับเฉลียวฉลาด3นะครับเขาเรียกว่า จะเป็นมือคนที่ นะครับมีอสังหาริมทรัพย์นะครับ ข้อที่4นะครับ ก็จะเป็นคนที่ชอบนะครับศึกษาเล่าเรียนนะครับ ขวนขวายหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อที่5นะครับเป็นคนนะครับที่ จะมีความ มั่นคงนะครับ ทางเรื่องการเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับลายเส้นลายมือที่ดีนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ